สวัสดีครับในหัวทุกท่าน ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการคนขี้เล่าภาคสองนะครับ และในวันนี้เรื่องราวที่กระผมจะนำมาเล่าให้ในหัวทุกท่านได้ฟัง เป็นเรื่องเล่าจากพรานเก่าท่านหนึ่งที่มีชื่อว่าตาคลาย ซึ่งมันก็เป็นเรื่องเล่าต่อจากพรานเก่าหลงป่าลึกลับ ตอนนี้ตาคลายได้บุกเข้าไปในป่าดำ และเขาได้ไปเผชิญกับวิญญาณผีป่ามากมาย จนเขาต้องงัดของดีที่มีติดตัวออกมาต่อสู้ และเรื่องราวจะเป็นอย่างไร ก็ติดตามรับฟังกันได้ในตอนตาคลายนั่งห้างเสือดำหลังจากที่บุญมี ได้มีโอกาสฟังเรื่องราวการหลงเข้าไปในป่าลึกลับของตาคลาย และสนใจเรื่องราวการผจญภัยในป่าของตาคลายมากยิ่งขึ้น บุญมีบอกกับตัวเองว่าเขาจะต้องแวะไปฟังเรื่องราวจากอดีตพรานป่า อย่างเช่นตาคลายผู้นี้อีกให้ได้อย่างแน่นอน เพราะว่าเรื่องราวการผจญภัยในป่าของตาคลายนั้น พรานมือสมัครเล่นอย่างเขา และเป็นพรานในสมัยปัจจุบัน คงจะไม่มีโอกาสได้สัมผัสเรื่องราวลึกลับแบบนั้น หรือได้ผจญภัยในป่าที่แสนจะน่าตื่นเต้น และอาจจะชะตาขาดได้ทุกเมื่อ ตั้งแต่วันนั้นหลังจากที่ออกล่าสัตว์เล็กสัตว์น้อยได้แล้ว เมื่อเขาเดินทางผ่านบ้านของตาคลาย บุญมีจะแวะเข้าไปนั่งพูดคุยทักทายกับตาคลายอยู่เสมอ แม้ว่าบางวันตาคลายยังไม่อยากจะเล่า เพราะสนใจกับกิจกรรมอื่นๆมากกว่า เช่นการเช็ดถูปืนยาวที่มีหลายกระบอก และเชิญชวนให้บุญมีทดสอบฝีมือการยิงปืนยาวด้วยกันอยู่บ่อยๆซึ่งบุญมีก็รู้สึกประหลาดใจ ที่ตาคลายในวัยเฒ่าชรายังแม่นปืนอยู่ไม่น้อย วันหนึ่งหลังจากที่บุญมี ช่วยตาคลายเช็ดถูปืนยาวจนครบทุกกระบอกแล้ว เขาก็ลองหยั่งเชิงถามตาคลายดูว่า เคยยิงปืนยาวใส่คนบ้างหรือเปล่า ตาคลายก็บอกว่าเคยยิง แต่พวกมันไม่ใช่คน มันแค่ปลอมแปลงตัวมาเหมือนคนก็แค่เท่านั้นเอง บุญมีพอได้ยินตาคลายพูดแบบนั้นก็หูผึ่ง และยิ่งเห็นตาคลายขัดถูปืนยาวกระบอกคู่ใจไปมา กับมองปืนยาวในมือเหมือนหลับนึกถึงเหตุการณ์บางอย่างอยู่ บุญมีได้แต่ลุ้นว่าวันนี้ เขาจะได้ฟังเรื่องเล่าจากปากตาคลายหรือเปล่า และมันก็เป็นอย่างนั้นจริงๆ เพราะตาคลายบอกว่าจะเล่าถึงเรื่องราวการใช้ปืนลูกซองกระบอกนี้จัดการกับพวกวิญญาณผีร้ายในป่าดำ บุญมีก็เลยถามว่าปืนมันจะช่วยอะไรได้ ตาคลายบอกว่าถ้าปืนดีกระสุนชัย มันก็อาจจะจัดการกับพวกวิญญาณร้ายได้ เมื่อตาคลายเห็นแววตาสงสัยของบุญมี แกก็อมยิ้มออกมาแล้วอธิบายเพิ่มเติมว่าที่บอกว่าปืนดี หมายความว่าปืนนั้นจะต้องเป็นปืนประจำตัว เป็นปืนคู่ใจที่ใช้อยู่บ่อยๆ เพราะถ้าหากใช้มันบ่อยๆเราก็จะเกิดความชำนาญและรู้จักจังหวะของปืนเป็นอย่างดี ส่วนกระสุนที่ใช้ ถ้าใช้ล่าสัตว์ป่ายิงสัตว์ป่าทั่วไป ใช้กระสุนแบบปกติได้ แต่ถ้าเป็นเสือสมิงหรือภูตผีวิญญาณร้ายในป่า มันจะต้องเป็นกระสุนอาคมเท่านั้น ถึงจะสามารถจัดการกับพวกมันได้ ถ้ามีทั้งสองอย่างตามที่บอกจะเป็นอย่างไรก็ไม่เสียทีอย่างแน่นอน หลังจากที่ตาคลายได้เล่าไปเรื่อยๆ มือก็คอยเอาผ้าผืนเล็กเช็ดถูปืนในมือไปเรื่อยมา บุญมีเชื่อแล้วว่าตาคลาย เป็นพรานป่าที่ดูแลเครื่องไม้เครื่องมือของตัวเองดีมาก เพราะแม้แต่กระทั่งยามที่แกเคยใช้ใส่อุปกรณ์เดินท่องป่า ซึ่งมีติดตัวอยู่ไม่กี่ใบ ทั้งใบที่ขาดไปแล้ว และใบที่ยังพอใช้การได้ ตาคลายก็ยังคงเก็บรักษาไว้เป็นอย่างดี รวมทั้งปืนลูกซอง ปืนยาวทั้งหลายแหล่ของแก มันก็อยู่ในสภาพดี ส่วนสิ่งของที่เป็นเครื่องรางของขลัง บุญมีก็เห็นตาคลายเก็บรักษาไว้ในห้องห้องหนึ่ง ซึ่งมีหิ้งสำหรับวางพาน และของดีเหล่านั้นอยู่ในพาน เป็นเครื่องบูชาที่ตาคลายดูแลรักษาอยู่เรื่อยมา บุญมียังไม่เคยได้เข้าไปในห้องนั้น จึงยังไม่เห็นเครื่องรางของขลังแบบชัดเจน แต่หลังจากที่เข้านอกออกในบ้านตาคลายอยู่บ่อย เขาก็พอจะรู้ได้ว่าตาคลาย รักษาสิ่งของที่เคยพกติดตัวออกป่าสมัยหนุ่มๆไว้เป็นอย่างดี บุญมีหลุดจากความคิดของตัวเอง และได้ยินเสียงตาคลายเล่าต่อไปว่า ตอนสมัยที่แกเป็นหนุ่มๆหลังจากที่ได้ไปผจญภัยในป่าหลายๆป่า ทำให้แกมีประสบการณ์มากขึ้นเรื่อยๆ ทั้งในด้านการท่องเที่ยวป่า การใช้ชีวิตในป่า การล่าสัตว์ และการใช้วิชาคาถาอาคม ตาคลายบอกว่ายิ่งอายุมากขึ้น แกก็ยิ่งเดินลึกเข้าไปในป่าที่พรานคนอื่นๆไม่ค่อยอยากจะเข้าไปนัก เพราะความอยากรู้อยากเห็น จึงทำให้แกเป็นพรานป่าคนเดียวในสมัยนั้น ที่ชอบเดินท่องเที่ยวป่าไปเรื่อยๆและเข้าป่าไปครั้งละนานๆ จนบางครั้งด้วยความที่ออกป่าไปเสียนาน คนในหมู่บ้านต่างก็คิดว่าแกคงจะตายในป่าไปแล้ว แต่หลังจากนั้นไม่นานก็สามารถออกมาจากป่า และใช้ชีวิตอยู่ในหมู่บ้านเป็นพักๆพอเริ่มคิดถึงบรรยากาศของป่าก็จะหายไปอีก จนเป็นเรื่องปกติไปแล้วที่ชาวบ้านจะเห็นแกอาศัยอยู่ในป่าเหมือนบ้านหลังที่สอง ตาคลายเล่าให้บุญมีฟังว่าตอนนั้น แกอายุประมาณสักยี่สิบกว่าๆและใช้ชีวิตแบบท้าทายอย่างที่สุด ทั้งในเรื่องของการเดินป่าการใช้วิชาอาคม บุญมีขัดคอถามขึ้นมาว่าตาคลายไปเรียนวิชามาจากที่ไหน ตาคลายก็บอกว่าล่ำเรียนไปทั่ว ใครบอกว่าที่ไหนมีอาจารย์ดีมีอาจารย์เก่ง วัดไหนมีพระดี แกก็ไปเรียนมาหมดจนมีวิชาติดตัวและไม่เกรงกลัวต่ออันตรายในป่า บุญมีมองตาคลายที่ลูบไล้กระบอกปืนทบทวนความจำ สายตาที่เริ่มฝ้าฟางเพ่งมองปืนกระบอกนั้น เหมือนว่าจะฉายภาพออกมาให้เห็น ตาคลายบอกว่าปืนกระบอกนี้ใช้ล่าสัตว์มามากมาย และใช้ปกป้องชีวิตของแกมานับครั้งไม่ถ้วน หลังจากนั้นแกก็ได้เล่าถึงเหตุการณ์ครั้งหนึ่ง ในครั้งสมัยที่อายุประมาณยี่สิบปีกว่าๆ ตอนนั้นแกอยากลองวิชามาก เลยได้เดินทางเข้าไปในป่าดำ หรือที่ชาวบ้านเรียกกันว่าป่าปิด ตาคลายเล่าว่าได้ฟังเรื่องราวเกี่ยวกับป่าปิดหรือว่าป่าดำมาหลายต่อหลายครั้ง จนตัวแกเองอยากจะลองเข้าไปในป่านั้นเพื่อที่จะไปผจญภัย อยากรู้ว่าในป่านั้นมีอะไรบ้าง และมันเป็นจริงอย่างที่เขาล่ำลือกันหรือเปล่า ด้วยความที่อยากลองวิชา จึงไม่ฟังคำทัดทานจากชาวบ้าน ที่พยายามห้ามปรามบอกกล่าวอย่าเข้าไปในป่าปิดนั้น เพราะพรานหลายคนที่เดินทางเข้าไปยังป่าแห่งนั้น สุดท้ายก็ไม่มีใครรอดชีวิตกลับออกมา พรานบางคนมีวิชาและมีของดีมากมาย แต่ก็หายไปอย่างไร้ร่องรอยภายในป่าดำ ซึ่งมันก็สร้างความเสียใจให้กับครอบครัวและญาติพี่น้องที่อยู่เบื้องหลัง แต่ตาคลายเองก็บอกว่าตัวแกนั้นไม่มีครอบครัว อยู่ตัวคนเดียว เลยไม่ได้คิดอะไรมากเรื่องที่จะอยู่หรือหายไป เพราะว่าไม่มีใครให้ต้องเป็นห่วง แกเลยตัดสินใจที่จะเดินทางเข้าไปในป่าดำ ซึ่งป่าแห่งนั้นอยู่ห่างจากหมู่บ้านไปมากโข ตาคลายใช้เวลาเดินทางจากหมู่บ้านอยู่นานหลายวัน และบุกป่าฝ่าดงเข้าไปอีกหลายวัน จนไปโผล่ที่ป่าแห่งหนึ่ง ซึ่งดูมืดครึม และเต็มไปด้วยต้นไม้เล็กต้นไม้ใหญ่ จนพื้นที่ป่าแห่งนั้นดูดำทะมึน ทางเดินธรรมชาติก็ไม่มี เพราะของไม่มีพรานคนไหนหรือใครอยากจะเข้ามาอย่างแน่นอน เมื่อตาคลายเริ่มเข้าเขตป่าดำ เขาก็รู้สึกได้ถึงความชื้นของบรรยากาศ ในป่านั้นเงียบเชียบ ไม่ค่อยมีสัตว์ป่าให้ได้เห็นมากนัก และก็ไม่ว่าจะมองไปในทางไหน มันก็ดูเหมือนเหมือนกันไปหมด ตาคลายเลยคิดว่านี่กระมัง ที่เป็นสาเหตุให้ผู้คนเรียกป่าแห่งนี้ว่าป่าดำหรือป่าปิด เพราะมันดูเป็นป่าที่น่าจะเดินหลงได้ง่ายๆ และบรรยากาศของป่าก็เหมือนข่มขวัญสิ่งมีชีวิตที่เล็ดลอดเข้าไป ตาคลายบอกว่าเว็บหนึ่งแกอยากจะเดินกลับออกมา แต่ด้วยความอยากรู้อยากเห็นมีมากกว่า อีกอย่างถ้ากลับออกมาก็คงจะเสียหน้า เพราะโม้ชาวบ้านชาวช่องไว้พอสมควร ว่าเขาจะเข้าไปในป่าดำ และก็จะล่าสัตว์ในป่ากลับไปฝากผู้คนในหมู่บ้านด้วย ตาคลายเลยตัดสินใจบุกป่าฝ่าดงในป่าดำเข้าไปเรื่อยๆ จนกระทั่งถึงทางเล็กๆ ซึ่งมันเหมือนจะเป็นทางเดินของสัตว์ป่า และแถวนั้นก็มีเนินดินโป่งอยู่ด้วย ตาคลายพอเห็นดินโป่งแกก็ดีใจ เพราะว่าถ้าตรงไหนมีดินโป่ง แถวๆนั้นจะต้องมีสัตว์ป่าอย่างแน่นอน เมื่อไปถึงตรงเนินดินโป่งก็ตกเย็นพอดี ตาคลายเลยตัดสินใจทำนั่งห้างขึ้นบนต้นไม้ที่อยู่ไม่ไกลจากเนินดินโป่งมากนัก จากนั้นก็ปีนขึ้นไปนั่งอยู่บนห้าง และหมายมั่นปั้นมือว่าจะล่าสัตว์ให้หนำใจเลยทีเดียว ตาคลายตั้งหน้าจะล่าสัตว์ป่า เพราะมั่นใจว่าบรรดาสัตว์ป่าจะต้องออกมากินดินโป่ง แต่รอจนกระทั่งดึกก็ไม่เห็นสัตว์ป่าแม้แต่ตัวเดียว จนแกรู้สึกแปลกใจ และคิดว่ามันชักจะผิดปกติมากแล้ว ตาคลายมองสำรวจบริเวณรอบๆอีกครั้ง และเขาก็เห็นแต่ความเงียบเชียบ มีเพียงแค่เสียงลมพัดผ่านมาก็แค่เท่านั้น แม้แต่เสียงหลีดหลิงเลไลก็ไม่ได้ยิน บุญมีก็เลยถามตาคลายไปต่อ ว่าตาคลายไม่กลัวหรือไง ตาคลายที่อยู่ในวัยชราก็หัวเราะออกมา แล้วค่อยๆวางปืนยาวพาดไว้บนตัก แกบอกว่าแกไม่กลัวหรอกแต่เริ่มรู้สึกตื่นเต้น เพราะคิดว่าน่าจะได้เจอของดีอย่างแน่นอน และคงจะได้ลองของที่อยากจะลองมานานแล้วด้วย ตาคลายเล่าต่อไป ว่าแกได้นั่งรอสัตว์ป่า และเฝ้ารอบางสิ่งบางอย่างไปพร้อมๆกัน แต่สุดท้ายแล้วสัตว์ป่าก็ไม่มา จนแกรู้สึกง่วงเพราะเดินบุกป่ามาทั้งวัน เลยคิดว่าจะงีบไปสักแป๊บหนึ่ง แต่ยังไม่ทันจะได้เคลิ้มหลับ อยู่ๆแกก็ได้ยินเสียงของคนเดิน และผู้คนที่เดินดุ่มๆกันมานั้นก็มีหลายคนด้วย ตาคลายรีบจับปืนยาวมาถือไว้ก่อน และนั่งมองบนห้าง จนกลุ่มคนนั้นที่มีประมาณ สี่ถึงห้า คนเดินมาถึงที่ใต้ต้นไม้ พวกเขาเงยหน้าขึ้นมามองบนห้าง ตาคลายแกไม่ไว้ใจอยู่แล้ว เพราะว่าในป่าลึกแบบนี้แถมมันยังเป็นป่าดำอีก จะมีใครกล้าเข้ามาหนักหนา หนึ่งในกลุ่มนั้นก็ตะโกน บอกว่าพวกเขามาจากหมู่บ้าน ได้เดินทางออกมาจากหมู่บ้านเพื่อมาตามให้ตาคลายกลับไป ตาคลายพยายามเพ่งมองทุกคน ที่ยืนอยู่ใต้ต้นไม้และแน่ใจว่าไม่รู้จักใครในกลุ่มนั้นเลย แต่ก็ไม่แน่ใจว่าเป็นคนในหมู่บ้านหรือเปล่า ตาคลายเลยบอกขอบใจออกไป และบอกว่าเขาอยู่ในป่านี้ไม่ได้มีปัญหาอะไร เดี๋ยวรุ่งเช้าจะเดินทางออกจากป่า แล้วตาคลายก็บอกให้ทุกคนกลับไปก่อน แต่ผู้คนที่อยู่ใต้ต้นไม้ก็ไม่ยอมฟัง และบอกว่าตาคลายต้องกลับออกจากป่าไปพร้อมกับพวกเขา และจะต้องออกไปด้วยกันเดี๋ยวนี้เลย ทุกคนพยายามเรียกอยู่อย่างนั้น และบอกให้ตาคลายรีบปีนลงมาจากห้าง เพื่อที่จะได้เดินทางออกจากป่า ส่วนตาคลายนั้นก็ยังนิ่ง และเฝ้ามองพฤติกรรมของคนที่ใต้ต้นไม้เหล่านั้น จนหนึ่งในคนนั้นก็ตะโกนบอก ว่าถ้าหากตาคลายไม่ยอมลงมา พวกเขาจะปีนขึ้นไปหาบนห้างเอง ตาคลายยังคงไม่พูดอะไร ยังคงนั่งนิ่งอยู่เหมือนเดิม จนคนหนึ่งในกลุ่มนั้นได้ปีนขึ้นมาจริงๆ ตาคลายเริ่มมั่นใจแล้วว่าคนกลุ่มนี้ น่าจะไม่ใช่คนที่มาจากหมู่บ้านอย่างแน่นอน แต่ก็ยังไม่แน่ใจว่าเป็นคนจริงๆหรือเปล่า หรือว่ามันจะเป็นอะไรกันแน่ ตาคลายเลยนั่งนิ่งจับปืนไว้แน่น เมื่อคนนั้นปีนขึ้นมาจนใกล้ถึงห้างของตาคลาย ตาคลายก็ตะโกนบอกว่าให้ลงไป หากไม่ลงแกจะยิง แต่ว่าคนนั้นก็ยังปีนขึ้นมาด้วยท่าทางที่เชื่องช้าเกือบจะถึงห้างของตาคลาย ตาคลายเมื่อมองเห็นหน้าคนนั้นชัดเจน เขาก็รู้ได้อย่างทันทีว่ามันไม่ใช่คน แต่แกก็ไม่รู้ว่ามันคือตัวอะไร แกเลยใช้เท้าถีบเพื่อให้มันตกลงไป แต่พลาดท่าแกถูกดึงขาเอาไว้ และร่วงไหลลงไปต้นไม้พร้อมๆกัน โชคดีที่ตาคลายได้คล้องปืนไว้กับคอได้ทัน ตาคลายกอดรัดต้นไม้ไว้แน่น พร้อมกับถีบคนที่ดึงขาแกอยู่ตลอด จนแกเกือบถลายลงมาถึงโคลนอยู่แล้ว ตาคลายรวบรวมกำลังถีบไอ้คนนั้น จนมันร่วงตกลงไปนอนแอ้งแม้งอยู่ข้างล่าง ส่วนพวกมันที่ยืนมองกันอยู่ก็มองด้วยอาการนิ่งๆ ตาคลายมั่นใจเลยว่ากลุ่มนั้นไม่ใช่คนอย่างแน่นอน เพราะถ้าหากเป็นคนจริงๆ อาการที่ปีนต้นไม้ขึ้นมาคงจะไม่ใช่แบบนี้ และเมื่อเพื่อนตกลงไปนอนอยู่ข้างๆ กลับไม่คิดจะช่วยหรือพยุงให้ลุกขึ้นเลย แต่กลับเงยหน้าขึ้นมามองอย่างมุ่งลาย ตาคลายรีบปีนขึ้นไปนั่งบนห้าง และดึงปืนยาวออกมาพร้อมที่จะยิง ก่อนจะยิง ตาคลายก็ได้ตะโกนให้ทุกคนออกไป แต่พวกมันยังคงยืนนิ่ง แกเลยตัดสินใจลั่นไกปืนออกไป แล้วเหตุการณ์ก็ไม่เป็นไปอย่างที่คิด พวกมันไม่ได้ล้มลงแม้กระสุนจะเจาะเข้าตามเนื้อตัวก็ตาม คนพวกนั้นไม่เป็นอะไร แถมยังหัวเราะล้วนและตะโกนขึ้นมาว่า มึงจะลองดีกับพวกกูหรือไง ตาคลายได้ยิงออกไปอีกหลายนัด และมันก็เป็นเหมือนเดิม คือทั้งหมดยังคงยืนนิ่ง ส่วนบางคนก็หัวเราะออกมาอย่างชอบใจ เมื่อกระสุนธรรมดาธรรมดา ไม่สามารถทำอะไรพวกมันได้ ตาคลายก็เลยล้วงมือเข้าไปในยาม แล้วหยิบกระสุนลงอาคมที่พกติดตัวมา แกบรรจุกระสุนนั้นเข้าไปในรังเพลิงพร้อมกับลั่นไก คราวนี้ได้ผลพอประมาณ เพราะร่างที่ยืนอยู่กับต้นไม้ เริ่มจะหลบหลีกกระสุนที่ยิงออกไป พอตาคลายยิงซ้ำอีก บางตัวแม้มันจะยังไม่ตาย แต่มันก็ได้รับบาดเจ็บและร้องไห้โหยหวนออกมา บางตัวเริ่มกลับกลายขยายร่างใหญ่ขึ้น สองมืออันใหญ่โตพยายามไขว่คว้าเพื่อจะจับหาตาคลาย ตาคลายได้ยินเสียงพวกมันขู่ด้วยเสียงที่แหบพลา พวกมันต่างส่งเสียงข่มขวัญแก แต่มึงอยากตายก็ลองดู ตาคลายเปิดย่ามออกมา และเห็นกระสุนอาคมเหลืออยู่ไม่กี่นัด เลยตัดสินใจที่จะหยิบขึ้นมาอีกนัดหนึ่ง เมื่อใส่ไปในรังเพลิง แล้วเล็งปลายกระบอกปืนไปยังร่างใหญ่โตนั้น ตาคลายก็พึมพำออกมาอย่างหงุดหงิดใจ ที่เขาต้องมาเจอกับวิญญาณผีป่ามารบกวน เออ ขู่กูไปเถอะเดี๋ยวพวกมึงได้เจอดี เมื่อยิงเปรี้ยงออกไปที่ร่างใหญ่โตด้วยความแม่นยำ ทำให้กระสุนเจาะเข้าที่หน้าผากของผีร้ายตัวนั้น จนร่างใหญ่โตร้องไห้โหยหวนลั่นป่า ร่างนั้นค่อยๆเล็กลง หลังจากนั้นก็สลายหายไปเป็นกลุ่มควันที่ค่อยๆจางหายไป แล้วตาคลายก็เล่าต่อ ว่าแกสะใจมากที่สามารถจัดการกับพวกผีป่าพวกนั้นได้ ส่วนพวกผีป่าที่เหลือก็เกิดอาการคลุมคลั่ง พวกมันดูโกรธเคืองที่ไม่สามารถจัดการกับแกได้ จากร่างที่เป็นคนก็กลายเป็นร่างผีอย่างทันที แม้ว่าสภาพร่างกายของมันจะดูเน่าเฟะ แขนขาตามเนื้อตัวของมันได้เวอออกเหมือนเนื้อเปื่อยยุย เสื้อผ้าที่สวมใส่อยู่ขาดวิน แต่สายตาที่จ้องมองตาคลายบนต้นไม้ มันดูน่ากลัวจนขนหัวลุก ตาคลายเองก็ยังรู้สึกถึงความน่ากลัว แม้ว่าจะท่องเที่ยวป่ามาร้อยเอ็ดเจ็ดย่านน้ำ และพบเจอกับวิญญาณภูตผีปีศาจมามากมายแล้วก็ตาม แต่วิญญาณผีป่าพวกนี้มันดูน่ากลัวและหลอน มันคงจะเป็นเพราะพวกมันอยู่ในป่าดำ เลยทำให้วิญญาณพวกมันเกรงยากที่จะล้มได้ ตาคลายหยิบกระสุนปืนออกมาอีกนัดหนึ่ง พอยิงใส่พวกมันก็ไม่ได้ผล เพราะว่าพวกมันหลบหลีกและรู้แนวทางของแกแล้ว ตาคลายบอกว่าแกนั่งนิ่งตรึกตรองอยู่ครู่หนึ่ง จากนั้นก็ตัดสินใจกำตะกรุดหนังเสือดำที่หลวงตาได้ให้ไว้ก่อนมรณภาพ แกเริ่มบริกรรมคาถาตามที่ได้เรียนมา เพียงแค่อึดใจ เงาเสือดำตัวใหญ่มหึมาก็เพ่นโผล่ออกมา พร้อมกับพุ่งกระโจนลงไปตะปบวิญญาณพวกผีป่าพวกนั้น บุญมีรู้สึกลุน และก็จ้องมองตาคลายอย่างไม่กระพริบตา ตาคลายที่เหลมองมาก็นิ่งเงียบ และก็หัวเราะไปด้วยอย่างชอบใจท่าทางของบุญมี แกบอกให้บุญมีตักน้ำในโอ่งสองให้แกหน่อย เพราะแกรู้สึกคอแห้ง หลังจากที่ได้ดื่มน้ำเรียบร้อย บุญมีก็คะยั้นคะยอให้ตาคลายรีบเล่าเรื่องราวต่อ ตาคลายแกก็เล่าต่อว่า หลังจากที่เสือดำ ได้โผนทะยานลงไปจัดการกับพวกวิญญาณผีร้ายนั้น แกได้นั่งมองอย่างลุ้นระทึก และเห็นเหล่าวิญญาณพวกนั้นพร้อมใจกันต่อสู้กับเสือดำ ซึ่งพวกมันแข็งแกร่งไม่น้อย เพราะการต่อสู้ในช่วงแรกๆ เสือดำของแกนั้นแทบหาจังหวะจัดการกับพวกมันไม่ได้เลย แถมยังถูกพวกผีป่าพวกนั้นพุ่งเข้ากอดรัดเอาไว้ เสือดำพยายามจะดิ้นให้หลุด แต่วิญญาณหลายตัวที่ช่วยกันกอดรัดก็ทำให้ดิ้นไม่หลุดสักที หลังจากนั้นผีป่าอีกตัวหนึ่งที่เหลืออยู่ ก็ได้โอบรัดเสือดำอีก ตาคลายมองลุ้นด้วยความตื่นเต้น แกเห็นเหล่าวิญญาณพวกนั้นได้ชัดเจน ว่ามันทำอะไรกับเสือดำของแกบ้าง หลังจากที่พวกมันได้ช่วยกันลุมเสือดำ ร่างที่ตาคลายเห็นก็ค่อยๆเปลี่ยนไป พวกมันเป็นกลุ่มควันสีดำและไหลรวมตัวกันจนคลุมเสือดำไว้มิดทั้งตัว ตาคลายเริ่มไม่สบายใจ แต่ก็ยังเชื่อมั่นในความแข็งแกร่งของตะกรุด เพราะของดีนี้ไม่ค่อยได้นำออกมาใช้ นอกจากจะเจอวิญญาณผีลาย หรือว่าสิ่งลี้ลับอาถรรพ์ต่างๆ ที่มันเกินความสามารถของแกจะจัดการ ซึ่งที่ผ่านมาก็นับครั้งใด กับการที่ต้องเผชิญกับวิญญาณเหล่าผีร้ายจนต้องงัดตะกรุดหนังเสือดำออกมาต่อสู้ ตาคลายยืนนิ่งอยู่อย่างนั้น แต่พอตั้งสติได้ก็ยกมือขึ้นมาบริกรรมคาถาอีกครั้งหนึ่ง ในระหว่างที่บริกรรมคาถาอยู่ เสียงการต่อสู้ของเสือดำกับวิญญาณผีป่าก็ดังไปทั่ว จนป่าแถบนั้นไร้เสียงของสัตว์ชนิดอื่นๆหลังจากที่ตาคลายได้บริกรรมคาถาเพื่อเสริมกำลังให้เสือดำ จากนั้นไม่นานแกก็ได้ยินเสียงคำรามลั่น และกลุ่มควันสีดำที่ห้อมล้อมเสือดำอยู่ก็ค่อยๆจางออก วิญญาณผีร้ายต่างกระเด็นออกมาด้วยแรงสะบัดของเสือดำที่ดูมีกำลังมากขึ้น ผีร้ายได้เปลี่ยนจากกลุ่มควันเป็นร่างเน่าเฟะอีกครั้ง เสือดำไม่รอให้โอกาสทองหลุดไป มันได้กระโจนเข้าใส่วิญญาณผีร้ายด้วยความว่องไว และจัดการกับวิญญาณผีร้ายได้หมดทุกตัว ตาคลายได้ยินเสียงร้องไห้โหยหวนดังไปทั่วป่า จากนั้นทุกอย่างก็เงียบกริบเหมือนกับไม่มีเหตุการณ์อะไรเกิดขึ้นก่อนหน้านี้ ตาคลายก้มลงไปมองที่ใต้ต้นไม้ และก็เห็นเสือดำยืนจังก้าอยู่ แกพนมมือและบริกรรมคาถาสั้นๆสักพักก็ลืมตาขึ้นมา เงาร่างของเสือดำนั้นก็กระโจนเข้าไปในตะกรุดที่วางอยู่ ตาคลายยกมือขึ้นไว้ท่วมหัวและเก็บตะกรุดไว้ในย่ามเหมือนเดิม แกหย่อนตัวลงนั่งบนห้างอย่างโล่งใจ และนั่งอยู่อย่างนั้นจนกระทั่งเช้าวันใหม่ พอตกเช้าตาคลายก็ได้ปีนลงมาจากห้าง และเดินสำรวจบริเวณใต้ต้นไม้ แกเห็นร่องรอยของการต่อสู้จนพื้นดินพื้นหญ้าแถวๆนั้นโล่งเตียนเป็นบริเวณกว้าง ตาคลายยืนมองอยู่ครู่หนึ่ง แล้วแกก็เลิกสนใจ จากนั้นก็เดินทางออกจากป่า หลายวันต่อมาตาคลายก็กลับไปถึงหมู่บ้าน ชาวบ้านต่างก็ยินดีที่ตาคลายได้กลับออกมาจากป่าดำ เพราะหลายคนโดยเฉพาะพรานป่าในหมู่บ้าน ตอนนี้ต่างก็ไม่เชื่อว่าตาคลายจะรอดออกมาได้ พอแกกลับออกมาแล้วก็ได้เล่าเรื่องราวการผจญภัยในป่าดำให้ฟัง ตาคลายเล่าตามความเป็นจริงทุกอย่าง หลังจากชาวบ้านและพรานหลายคนได้ฟังเรื่องราวแล้ว พวกเขาก็ให้สมญานามตาคลายว่าพรานใหญ่ในป่าดำ ตาคลายเล่าจบก็หันไปยิ้มให้บุญมี ที่ตอนนี้นั่งอ้าปากหวอเพราะรู้สึกทึ่งในตัวตาคลาย ตาคลายหัวเราะขำๆกับท่าทีนั้น และบอกว่าเรื่องราวการผจญภัยในป่าของแกนั้นมีอีกเยอะ สมัยก่อนคนที่เป็นพรานป่า จะต้องมีวิชาอาคมติดตัวเป็นเรื่องธรรมดา ยิ่งถ้าหากร่ำเรียนมาได้มากเท่าไหร่ก็ยิ่งดี เพราะในป่านั้นมีแต่เรื่องราวแปลกๆมากมาย หลังจากนั้นตาคลายก็พูดขึ้นมาอีกว่า ถ้าหากข้าไม่มีวิชาอาคมติดตัวข้าคงตายไปนานแล้วละ พร้อมกับที่ตาคลายหัวเราะตอบท้ายออกมาอย่างสนุกปาก ซึ่งนี่แหละครับก็เป็นเรื่องเล่าในตอนตาคลายนั่งห้างเสือดำ ในหัวมีความคิดเห็นกันอย่างไร ก็สามารถแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาได้ และอย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับสำหรับวันนี้กระผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนอีกเช่นเคย ฝันดีราตรีสวัสดิ์สวัสดีครับ